ครับสวัสดีครับของสวนทุเรียนมือใหม่นะครับ เย็นวันนี้นะครับผมจะ ทำการทดลอง แชร์ประสบการณ์ในการปลูกทุเรียนใหม่นะครับที่ยังไม่ถึงปีนะครับสูงประมาณสัก80นะครับ80เซน ราคาอยู่130 บาทนะครับ เพิ่งซื้อมานะครับ ก็ยังไม่ได้ชำนะครับอันนี้ยังไม่ได้ชำอะไรเลยก็ต้นสูงประมาณนี้ครับดูสภาพยอดนะครับมันก็จะมียอดบ้างนะครับ มันก็จะมียอดขึ้นมา แล้วก็จะออกใบเหลืองนิดนึงนะครับ ถามว่าที่เหลืองนะครับเป็นเพราะว่าตรงนี้นะครับถ้าเหลืองเนี่ยมันจะเกิดจากการความชื้นของดินนะครับความชื้นที่อยู่ในเบ้านะครับ <coughs> ตัวนี้ผมได้แกะออกไปแล้วนะครับพอ ผมถอดออกมานะครับ แล้วก็รู้สึกว่ามันจะเป็นสองช่วงนะครับดินเห็นไหมครับ ดินจะเป็นดินสองช่วงสองจังหวะ เหมือนกับเขาเปลี่ยนถุงนะครับ ถุงจริงๆก็คืออยู่ด้านบนนะครับคืออยู่ด้านบนนี้ ส่วนดินข้างล่างน่าจะเกิดจากการขยับขยาย เป็นครั้งที่สองของดินครั้งที่สองหรือครั้งสามนี้ไม่แน่ใจนะครับแต่รู้แต่ว่าดินมันแบ่งเป็นสองช่วงนะครับ มันเหมือนกับเป็น นี่ครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็จะมีรากครับรากที่ออกมานะครับก็ยึดมาเห็นไหมครับเนี่ยรากตัวเนี้ย แล้วมาเจอความชื้นแฉะอยู่ด้านล่างนะครับเนี่ยดินนะครับ เห็นไหมครับมันมีความชื้นนะครับเนี่ยรากเหมือนโดนตัดมาแล้วด้วยครับนี่คือสาเหตุของความ คือใบมันเหลืองนะครับเหลืองเพราะว่ามันมีความชื้นนะครับชื้นเปียกแฉะเลยนะครับเนี่ยเปียกแฉะเลยแล้วรากหากินของเขานะครับเนี่ยรากตะขาบตัวนี้นะครับมันก็แยงลงมานะครับเพื่อที่จะมาเกาะกับดินส่วนนี้นะครับเนี่ย ดินส่วนนี้จะมีความชื้นมากนะครับเนื่องจากว่ามีแกลบด้วยนะครับแล้วก็มีดินด้วยเนี่ยประมาณนี้ครับน่าจะเป็นแกลบสดนั่นแหละครับเนี่ย ครับมันก็เลยมีการอมน้ำครับพอมีอมน้ำปุ๊บ พอ ร้านเขานะครับรดน้ำมากๆนะครับเห็นไหมมันก็จะลงมาแต่ลงมาแล้วก็มาเจอ ความชื้นจัดนะครับมันก็จะ กลายเป็นรากเน่านะครับเนี่ยดำๆเหลืองๆอย่างนี้นะครับเนี่ย เหลืองๆ สีน้ำตาลเข้มครับน่าจะเน่าแล้วล่ะนะครับประมาณนี้ นั่นคือเป็นส่วนหนึ่งนะครับที่ว่ามันมีความชื้นนะครับ วัสดุปลูกก็มีส่วนที่เป็นแกลบนะครับเป็นแกลบดิบ นะครับแกลบสดเพราะว่ายังเห็นแบบเป็นสี น้ำตาล อยู่นะครับเนี่ยก็ยังไม่ได้ผ่านอะไรไม่แน่ใจว่าเขาผ่านกระบวนการหมักหรือไม่นะครับแต่ผสมกับดินนะครับ ดินก็เนี่ยบีบก็ประมาณนี้ก็ไม่เหนียวเท่าไหร่นะครับ แต่มีความชื้นแฉะพอสมควร หลังจากนั้นนะครับก็มาดูที่รากเขานะครับนี่รากครับรากเขาเป็นประมาณนี้ ตัวนี้นะครับรากตัวนี้มันเหมือนกับมีรอยที่เขาตัดมาก่อนนะครับ เขาตัดมาก่อนเพราะว่าเนี่ยมันมีแผลอยู่ครับมันมีรอยแผลก็คือว่าพอเบ้าเสร็จเบ้าเล็กนะครับเบ้ามันเล็ก เขาก็เลยมาเปลี่ยนถุงนะครับเดี๋ยวผมแป๊บนึงหยิบถุงให้ดูนะครับเนี่ย เขาเปลี่ยนเป็นถุงประมาณนี้นะครับเนี่ยถุงประมาณนี้ นะครับ เนี่ยมันมีความยาว พอเปลี่ยนถุงก็ดินตัวนี้เป็นดินก้นถุง แล้ว คาดว่าผู้เปลี่ยนน่ะเห็นรากมันยาวครับเขาจึงตัดนะครับตัดตรงเนี้ยแล้วจึงวางลงนะครับวางลง พอหลังจากนั้นมันจึงแตก รากตัวนี้ขึ้นมาแทนนะครับเป็นการทดแทนและในขณะเดียวกันนะครับพอเราอย่างนี้ นะครับถ้าอย่างนี้ตัดก็ได้ไม่ตัดก็ได้นะครับนะ ก็ยังไม่ขดนะครับมันยาวก็จริงแต่ยังไม่ขดแต่จริงมันก็จิ้มลงในดินส่วนแรกนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยมันเป็นดินสองท่อนนะครับดินสองท่อน ตัดก็ได้ไม่ตัดก็ได้มันขดไม่มากนะครับเพราะว่าอีกอย่างหนึ่งครับที่มันไม่ขดเนี่ย มันยังไม่เป็นเชื้อรานะครับมันยังไม่เป็นเชื้อรามันยังไม่เน่านะครับ เนี่ย คือรากตัวนี้มันยังไม่เน่านะครับถ้าเป็นสีดำแล้วควรเอาออกนะครับควรตัดออกแล้วอันนี้มันก็ยังไม่ขดนะครับก็เดี๋ยวผมจะปล่อยอย่างนี้เลยนะครับ ตัวนี้ก็เช่นกัน ดูนิดหนึ่งนะครับด้านข้าง เป็นดินสองช่วงกันเห็นไหมครับเนี่ยมันมีรอยแยกแล้วนะครับเดี๋ยวก็จะไม่ขยับอะไรมากตอนนี้ผมจะไม่ตัดอะไรเลยนะครับผมจะทำการทดลองวันนี้ทำการทดลองเกิดจากซื้อบังเอิญอย่างนี้ครับ บังเอิญผมไปเจอหมอดินมานะครับเพราะว่าผมให้ความสำคัญกับดินตัวนี้นะครับดินกับพื้นนี้ผมอาศัยดินที่อยู่ในสวนนี้นะครับคลุกเคล้าเข้ากันกับ ขี้วัวไว้แล้ว1สัปดาห์แล้วก็รดน้ำนะครับแล้วก็ราดด้วยสาร น้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับแต่ผมจะไม่เอาดินพวกนี้ ที่จะกลบเข้าไปนะครับก็คือแค่รองพื้นเฉยๆแต่ดินที่ผมจะทดลองทำการทดลองคือตัวนี้ครับ เป็นดิน ผมไปเจอหมอดินนะครับหมอดิน บอกว่าไปเอาเค้กอ้อยนะครับซื้อมาจากสระบุรีนะครับซื้อมาเป็นจำนวนเยอะเลยนะครับเขาก็ทำการทดลองปลูกพืช ผักนะครับไม่ใช่ทุเรียนนะครับ ปลูกพืชผักสวนครัวแล้วก็พวก ผักต่างๆนะครับ โดยส่วนผสมนะครับตัวนี้ส่วนผสม ที่ได้สอบถามนะครับ1มีเค้กอ้อยนะครับ1ส่วน 2มีแกลบดำนะครับ1ส่วน 3 มีขี้วัวนะครับขี้วัว1ส่วน หลังจากนั้นเขาก็ใช้กากน้ำตาลนะครับแล้วก็ พร้อมกับ รู้สึกว่าจะเป็นพอด1นะครับในการหมักนะครับ แล้วก็คลุกเข้ากันพร้อมกับรำด้วยนะครับส่วนที่รำนี้ก็คงไม่มากนักนะครับก็คงจะไม่ถึงส่วนนะครับอาจจะใช้ประมาณแค่ โล2กิโลประมาณนั้นนะครับ 3-4 อย่างนะครับในการหมักดิน หลังจากนั้นผมก็นำดินที่ให้มานะครับเนี่ยเป็นลักษณะเป็นถุงอย่างนี้นะครับ ให้มาผมก็ตักใส่ตัวนี้แหละครับ1ถังนะครับ1ถังที่เป็นดินปุ๋ยหมักที่ทำจากเค้กอ้อยนะครับ ผมก็เทใส่นะครับชามที่ผสมปูนหลังจากนั้นผมก็ใช้ดินธรรมดาครับ นะครับอีก3ส่วนนะครับอีก3ส่วน รวมแล้วก็จะได้4ถังนะครับก็จะได้4ถังประมาณนั้นนะครับก็จะได้4ถังอีกส่วนหนึ่งก็อยู่ฝั่งนี้ครับ ก็4ถังเดี๋ยวผมจะทำการทดลองว่าดินตัวนี้นะครับมันจะมีความเค็มหรือมันจะมีความเป็นกรดเป็นด่างมากน้อยแค่ไหนอย่างไรนะครับ ก็แล้วทำปฏิกิริยาคำว่าเค้กอ้อยนะครับก็มันจะมีผลต่อการเจริญเติบโตของพืชมากน้อยแค่ไหนอย่างไร เค้กอ้อยที่ผ่านการหมักมาแล้วนะครับ ในส่วนที่หมักก็มีส่วนผสมอย่างที่นำเรียนไปแล้วนะครับแล้วผมกลัวว่ามันจะเค็มหรืออาจจะมีความเป็นกรดเป็นด่างมากผมก็จึงใช้ดิน3ส่วนแล้วก็ใช้ ดิน ปุ๋ยหมักของเค้กอ้อยนะครับ1ส่วนประมาณนั้นก็จะมาทำการปลูก2ต้นนี้แล้วก็ทำการทดลองนะครับก็ประมาณนี้เดี๋ยวผมจะ เทลงนะครับ ก็คงจะ ฝากสมาชิกใน การที่จะดูความเคลื่อนไหวในการที่จะดูการเจริญเติบโตนะครับเดี๋ยวผมจะ ถ่ายแล้วก็ นำเรียนสมาชิกนะครับ ทุกสัปดาห์นะครับว่าหลังจากนั้นก็จะมาสรุปนะครับเนื่องจากดินเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับสำหรับทุเรียนนะครับแล้ว สองต้นนี้นะครับ สองต้นนี้ผมจะทำการปลูกเสร็จแล้วผมก็จะไปทำอีกที่หนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นซื้อมาต้นเดียวกันนะครับผมจะปลูกเวลาเดียวกันแต่ตัวนั้น ผมจะใช้วัสดุ จาก ปุ๋ยหมักที่ทำจากขี้ไก่ก็คือมูลไก่นะครับขี้ไก่แกบ ผมก็จะใช้อัตราเดียวกันนะครับดิน3ส่วนขี้ไก่แกบ1ส่วนผ่านกระบวนการหมักมาแล้วเช่นกันผมจะทำการเปรียบเทียบระหว่างเค้กอ้อยนะครับกับ ขี้ไก่ หมักมาแล้วนะครับดูซิว่าการเจริญเติบโต เขาจะเป็นแบบไหนอย่างไร แล้วหลังจากนั้นก็จะวัดค่าดินนะครับแล้วก็ รอดูการเจริญเติบโต แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงมากน้อยแค่ไหนแบบไหนอย่างไรนะครับก็จะนำเรียนสมาชิกได้รับทราบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ